สวัสดีค่ะ หรือเรื่องหาข้าวให้กิน ต้มเส้นนะพี่น้อง ต้มวุ้นเส้นค่ะ ต้มวุ้นเส้นใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะกับก๋วยเตี๋ยวล่ะจ้าแต่ว่าเอาวุ้นเส้นแทนเนาะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูพี่น้อง มีกะปิมีพริกจี้เนาะค่ะมีผักสลัดพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นต้มเส้นต้มหยังก็บ่ฮู้จักดอกจ้าแต่ว่ายายนัดเอิ้นต้มเส้นเนาะพี่น้องเนาะวุ้นเส้นค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง อื่นเมื่อล่ะ ผักสลัดพี่น้องกินกับบักพริกกี้เนาะค่ะกับอันกับปีพี่น้อง โอ้ยสิได้กินบ่พี่น้องมื้อนี้ โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง มาได้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำยานะพี่น้องมาสดหอนๆน้ำกัน บักพริกกี้พี่น้อง กับกะปิ สลัดเนาะค่ะ โอ้ยเผ็ดเผ็ด เผ็ดค่ะเผ็ดแน่พี่น้อง มื้อนี้เด็กเส้นค่ะมื้อนี้เด็กเส้น <laughs> เด็กวุ้นเส้น แซ่บแซ่บพี่น้อง เนื้อหมูล้วนๆ เผ็ดดีเผ็ดดี สลัดกรอบดีดีพี่น้อง มันก็กรอบปีเนาะค่ะ ที่แรกก็ว่าอยากของ คือย่านโควิดนะพี่น้อง ว่าอยากของสิเป็นโควิดที่คือสิปวดหัวเจ็บคิงเจ็บกระดูกกระเดี่ยวพี่น้อง แต่ว่าเป็นดอกจ้าคันกินนี่ยังแซ่บอยู่ปานนี้พี่น้อง คนเป็นหลายได้ย่านพี่น้อง ย่านตาบ่อ้วนบัดนี้พี่น้องกินแซ่บขนาด พริกคำนวณแล้วพี่น้อง เอาพริกกี้กับกะปิ เพิ่นว่าโควิดย่านเผ็ดพะนะ ย่านนะให้กินเผ็ดครับพี่น้อง กะปิก็แซ่บ แซ่บ ใส่กระเทียมเจียวใส่พี่น้อง ต้มเส้นใส่หมูเปื่อยดีดีพี่น้อง เข้ากันบางแง่กับบักพริกกี้พี่น้อง กับกะปิ แซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเผ็ดเผ็ด ทั้งซี่โครงหมูอ่อนทั้งเนื้อหมูพี่น้อง ไปตุ๋นเปื่อยดีดี เผ็ดค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ยายนัดขอเวลากินต่อกันเด้อจ้าคลิปนี้ยายนัดสิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากให้กำลังใจให้ยายนัดเด้อจ้าเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้อง กดสั่นกระดิ่งกิ้งดิ้งกิ้งดิ้งกับกดติดตามให้ยายนัดเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งมาชมค่ะ สวัสดีค่ะ